สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาพุดดิ้งชาเขียวสูตรอร่อยนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นนุ่มละมุนลิ้นนะคะ มาฝากกันนะคะ สูตรนี้นะคะ ไร้น้ำตาลค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักอย่างยิ่ง เพราะมีส่วนผสมหลักๆเป็นชาเขียวนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าจิ้มไปแล้วละมุนลิ้นมากๆนะคะ แช่เย็นแล้วจะฟินมากๆนะคะ ไม่แข็งกระด้างด้วยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เจลาตินเลยนะคะ เราจะใช้หม้อในลักษณะอย่างนี้นะคะ พิกัดหม้อนะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วนะคะ เราก็จะใช้นะคะในส่วนของนะคะนมอัลมอนด์นะคะ ซึ่งเป็นไขมันดีที่ควรทานนะสำหรับคนที่แพ้นมวัว นมอัลมอนด์ก็ดีนะคะ เราก็จะใส่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ นมอัลมอนด์ค่ะ สองถ้วยตวงค่ะ เทลงไปเลยนะคะ มันจะมีลักษณะข้นคลักๆคลักๆอย่างนี้นะคะ นมอัลมอนด์ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผงวุ้นไปสองช้อนชาค่ะ คนผงวุ้นนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะ สิบนาทีค่ะ คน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 นะคะ แล้วแช่ทิ้งนะคะ ให้ผงวุ้นดูดน้ำให้อิ่มตัวนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยผงชาเขียวนะคะ สองช้อนชาค่ะ ใครอยากเข้มกว่านี้ก็ได้เนาะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมของชาเขียวค่ะ ให้เข้ากันนะคะ คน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 ในลักษณะอย่างนี้ค่ะ คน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 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอาในส่วนของนะคะ ผงวุ้นนั้นไปตั้งไฟนะคะ ที่เราแช่ไว้เมื่อกี้นะ หลังจากสิบนาทีนะคะ พอเดือดในลักษณะนี้ใส่ชาเขียวลงไปค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า ค่อยๆคนนะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ พยายามรักษาอุณหภูมิได้ที่ หกสิบ องศานะคะ เพื่อที่จะได้นะคะ พุดดิ้งที่เนื้อละมุนลิ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่สารแทนความหวานนะคะ ในที่นี้เราก็จะใช้น้ำตาลน้ำตาลหญ้าหวานลงไปค่ะ พิกัดอยู่ใต้คลิปนะคะ คนส่วนผสมนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ คนคนคนนะคะ พอน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ เดือดปิดไฟค่ะ ยกลงเลยจ้ายกลงนะคะ ใส่ในถ้วยในลักษณะอย่างนี้นะคะ จำนวนสองถ้วยนะ แล้วพยายามช้อนฟองออกแล้วก็เคาะนะคะ เพื่อให้ไม่มีฟองนั่นเองค่ะ ไม่มีฟองอากาศเนื้อสัมผัสจะเนียนนุ่มมากนะคะ เราก็จะใช้ช้อนนะคะ ช้อนฟองออกทั้งหมดเลยนะคะ ช้อนฟองออกพอสอง อ่า เอาไปแช่เย็นนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เราจัดเสิร์ฟกันนะคะ จะเป็นถ้วยในลักษณะอย่างนี้ จัดเสิร์ฟกันเลยจ้า จัดเสิร์ฟนะคะ ตกแต่งด้วยนะคะ สตรอเบอรี่สดนะคะ อาจจะหลายๆคนอาจจะเพิ่มนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งก็ได้นะคะ ใครไม่อยากเพิ่มก็ได้นะคะ บอกเลยว่าฟินนะคะ ฟินเวอร์มากๆค่ะ สูตรนี้นะคะ ยิ่งแช่เย็นบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะ สำหรับพุดดิ้งชาเขียวสูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของเราก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์สูตรดีๆกับเพื่อนคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ